สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะ <laughs> เนาะ แค่คิดก็เศร้าแล้วนะคะ คิดอะไรนะคะ วันนี้อากาศ สิบเอ็ด องศานะคะ วันที่ สิบเอ็ด เนาะ สิบเอ็ด เมษายน อากาศ สิบเอ็ด องศาด้านนอกนะคะ ด้านในรถป้าโมนาก็ประมาณ ยี่สิบสอง องศานะคะ ด้านในรถ ยี่สิบสอง ด้านนอก สิบเอ็ด ครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ พี่น้องนะคะ ก็สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าโมนาก็ เขียนข้อความไปสอบถาม เพื่อนเพื่อนของเพื่อนอีกทีนึงที่รู้จักนะคะ เขาเรียกสอบถามปรึกษาเนาะ ป้าโมนาอยากจะทำวีซ่าให้ลูกมาเยี่ยม แต่แต่ก่อนสองครั้ง ที่ลูกคนโตเคยทำวีซ่ามาเยี่ยมป้าโมนาสองรอบ ไม่ผ่านนะคะ รอบหนึ่งให้เขาทำคนเดียวนะคะ รอบหนึ่งให้เขาทำวีซ่ามาเยี่ยมป้าโมนาคนเดียวไม่ผ่าน เขากลัวว่าลูกป้าโมนาจะไม่กลับนะคะ รอบที่สอง เว้นห่างจากนั้นประมาณ สามสี่ เดือนแล้ว ป้าโมนาก็ให้ลูกลองทำใหม่นะคะ รอบสองทำมาสองคน ตอนแรกคิดว่าโอเคทำมาคนเดียวเขากลัวลูกเราไม่กลับมั้ง อะไรอย่างเงี้ย เราคิดอะนะคะ พอรอบที่สอง เราก็ให้ลูกทำมาคู่เลย ทำวีซ่ามาเยี่ยมแม่ ก็ยังโดนข้อเดิมนะคะ ข้อสิบสาม คือเขากลัวลูกป้าโมนาไม่กลับนะคะ ป้าลูกป้าโมนาตอนที่ทำนั่นก็คือสามปีที่แล้วเนาะสามปีที่แล้ว ตอนนี้ลูกป้าโมนาอายุยี่สิบห้า ทำเมื่อตอนยี่สิบสอง คนเล็กทำเมื่อตอนสิบแปดก็คืออายุสิบแปดแล้ว เราคิดว่าเออเขา เขาบรรลุนิติภาวะแล้วแหละอะไรเงี้ยให้เขามากันสองคนพี่น้องนะคะ ผลสุดท้ายไม่ผ่านพี่น้อง ก็ยังโดนข้อเดิมนะคะ โดนกลัวลูกไม่กลับ ลูกเราก็โตแล้วนะ เราก็คิดว่าลูกเราคงไม่ไม่อยู่ที่นี่หรอกแล้วเราลูกเราก็ไม่อยากอยู่หรอก ลูกแค่อยากมาเยี่ยมแม่ อยากมาหาแม่ อยากมาดูว่าต่างประเทศเป็นยังไง มันก็เสียดายโอกาสนะคะ เสียดายโอกาสที่ว่าตอนนี้เราอยู่ต่างประเทศเรายังทำงานเสียภาษีให้เขา ไม่รู้คิดแล้วก็น้อยใจเหมือนกันนะ น้อยใจว่าเราด้วยความบริสุทธิ์ใจอยากให้ลูกมาเที่ยว อยากให้ลูกมาเห็นต่างประเทศ อยากให้ลูกมาตอนที่เรายังมีกำลังที่พอจะพาลูกไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ได้ วันอนาคตข้างหน้าถ้าเกิดเขาจะให้โอกาสลูกป้าโมนาอีก แต่สมมติว่าเขาให้ตอนป้าโมนาแก่แล้วอะไรเงี้ย ป้าโมนาจะพาลูกไปเที่ยวไหนได้ แล้วป้าโมนาจะไปเดินไหนกับลูกได้อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ป้าโมนา ก็อายุเอ่อห้าสิบนะคะเนาะ ป้าโมนาจะจัดงานวันเกิดเดือนสิงหานะคะเดือนสิงหาป้าโมนาก็อยากจะทำวีซ่า ให้ลูกมา แต่ครั้งนี้น่าจะเปลี่ยนแผนนะคะเปลี่ยนแผนคือให้วีซ่าลูกมาในแบบท่องเที่ยวนะคะ ถ้าแบบท่องเที่ยวคือเราจะต้องมีค่าใช้จ่ายเองทั้งหมดนะคะแต่ก็เหมือนเดิมแหละก็เงินเรานั่นแหละแต่เราก็จะไป standby ให้ลูกกันนะคะ ค่าใช้จ่าย ที่ในวีซ่าท่องเที่ยวก็น่าจะเหมือนกัน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อวันนะคะ เราต้องมีเงินการันตีในธนาคารเราจำนวนวันที่เรามาก็คูณไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน สมมุติว่าเราจะให้ลูกเรามาสองสัปดาห์ก็คูณไปเท่าไหร่เท่าไหร่ก็คูณไปนะคะโมนาก็พอไหวอยู่นะคะพอไหว แต่ไม่รู้ว่าจะยังไงเนาะแค่ปรึกษานะคะและแค่เราโทรแค่เราส่งข้อความไปปรึกษา คนทำเอกสาร เขาบอกว่าถ้าไม่มีงานทำก็ยาก ก็ช่วงนี้มันว่างอ่ะแล้วจะให้เราพูดยังไง ช่วงที่ลูกเรามีงานทำ ช่วงที่ลูกเรามีงานทำ พอปัญหามันเกิดหลายๆอย่างพี่น้องพูดถึงแล้วปัญหามันก็เกิดหลายๆอย่างอันนี้เล่าสู่กันฟังบางทีความของลูกเราก็กลัวนะคะ ว่า เอ่อตอนนั้นที่ป้าโมนาคิดว่าจะให้ลูกทำก่อนที่ว่าจะทำเอกสารก่อนที่จะลาออกจากงานน่ะนะก็คือลูกต้องต้องลาออกจากงานเพื่อไปอ่าไปไปผ่าตัดไปทำเสริมสวยอะไรของเขานะคะ เนาะคราวนี้เรากะว่าจะให้ขอก่อนขอใบรับรองงานว่าเราทำงานอยู่ที่นี่จริงนะอย่างงู้นอย่างนี้ ผลสุดท้ายลูกบอกว่าแม่ถ้าไปขอเขาเดี๋ยวเขาก็ไม่ให้เราหรอกขอเดือนนึงอะไรอย่างงู้นอย่างนี้เราก็เลยบอกยุ่งยากเนาะ พูดคือลูกอะความกล้าของลูกยังน้อยนะคะที่จะไปขอใบรับรองรับรองการทำงานว่าเรายังทำงานอยู่ที่นี่จริงนะอะไรเงี้ย ลูกก็กลัวนะคะ พอลูกกลัวเราก็เลยอ่ะโอเคถ้างั้นเอาเป็นอย่างๆไปทำหน้าที่เธอให้จบนะคะ ทำหน้าที่เธอให้จบ แล้วตอนเนี้ยเดี๋ยวค่อยมาทำกันต่อไปคราวนี้พอทำคนโต งองแงงงองแงงอย่างนั้นแล้ว พอมาคนเล็กอ่ะไหนจะติดเพิ่งเรียนจบเมื่อเดือนเมษามีนานะคะก็เพิ่งอ่ารับอ่า เพิ่งมารับใบประกาศไปจบเมื่อเดือนมีนาปวสปวสนะคะ จบปะ เมษาก็เพิ่งเกณฑ์ทหารพอเกณฑ์ทหารจบแล้วคราวนี้ก็จะต้องวางแผนการบวช แต่วางแผนการบวชระหว่างการบวชกับการที่ว่าจะมาหาเราเดือนสิงหามันไม่มีปัญหานะคะเนาะ เพราะว่าบวชเขาก็คงจะบวชอาทิตย์สองอาทิตย์ของเขานะคะ บวชเพื่อนะก็บวชตามที่หน้าที่ของเขาอะนะคะ พอบวชเสร็จเขาก็จะต้องทำงานทำการแต่ครั้นี้ช่วงนี้ยังว่างอยู่ก็คือยังว่างเราอยากให้ลูกเราขึ้นไปดำเนินการเอกสาร ที่สถานทูตหรือว่าที่ที่ยื่นวีซ่าก็แล้วแต่นะคะ พอพูดมาคนที่ ที่เราให้ไปขอคำปรึกษาเขาเขาก็บอกว่าถ้าไม่มีงานทำค่อนข้างจะยาก เราก็เลยเหนื่อยนะไม่รู้จะเอายังไง คนเขาจะมาเที่ยวจะให้ทำงานด้วย ก็ช่วงนี้มันยังว่างก็ว่างจริงๆคือตอนที่ทำงานอยู่ ลูกเราก็ทำงานก็ปีกว่าๆเนาะปีกว่าๆไอ้คนเล็กก็ยังเรียนอยู่มันก็ยังมาไม่ได้คนเรายังไม่จบเรียนจะมายังไง พอตอนนี้จบเรียนเกณฑ์ทหารเสร็จแล้วจะขอ ก็อยากจะเอาใบรับรองงานอีก อะไรนะ มันเหนื่อยนะ มันเหนื่อยที่อะไรยุ่งยากขนาดจะไปเที่ยวเงินตัวเองยังยุ่งยากอีกเนาะยุ่งยากในการทำเอกสาร บางทีก็ท้อนะบางทีก็เหนื่อยนะ เรามาอยู่นี่บางทีก็น้อยใจในสิทธิ์ของเราอะเนาะมาอยู่นี่เป็นห้าปีสิบปีเราก็อยากจะเราก็เสียภาษีทำงานปกติ เราก็อยากจะให้ลูกเรามาเยี่ยมเราบ้างอยากให้ลูกเรามาหาเราบ้างอยากให้ลูกลูกเรารู้บ้างว่าต่างประเทศเป็นยังไง มีโอกาสแต่ แต่ก็นะ กฎหมายหรือว่าข้อกำหนดเขามันก็กั้นเราเนาะ เขากลัวลูกป้าโมนาไม่กลับนะคะก็คือ ต่างประเทศเนาะเขาคิดว่าถ้าลูกมาแล้วกลัวลูกไม่กลับ ก็ไม่รู้ว่าครั้งนี้จะยังไงนะคะเดี๋ยวป้าโมนาแต่ป้าโมนาก็จะจะลองถามเขาอีกนะว่าจะได้ไหม ถ้าทำวีซ่าอ่าท่องเที่ยว ให้ลูกมาในแบบท่องเที่ยวไม่ได้มาเยี่ยมเรา แต่ไม่รู้ว่าเขาจะคิดยังไงนะคะไม่รู้ว่าจะต้องพูดยังไงดีใครมีคำแนะนำอะไรหรือว่าใครมีแนวคิดยังไง ช่วยเขียนมาบอกป้าโมนาหน่อยดูป้าโมนาแบบบอกตรงนะบางทีน้อยใจถ้าพูดนานๆมันมันจะร้อง มันจะร้อง สงสารลูกก็สงสารอยากให้ลูกมาเที่ยวก็อยากให้ลูกมา แต่เนาะ ในออฟฟิศในอ่าในอ่าเขาเรียกว่าอะไรในระบบหรือในมาตรฐานหรือในมาตรการหรือว่าในระเบียบของเขานะคะ เราก็ไม่รู้จะพูดยังไงเราก็อุตส่าห์บอกว่าลูกเราอ่ะไม่อยู่หรอกที่นี่ยังไงก็ไม่อยู่เขาไม่อยู่แน่ๆอะไรเงี้ยเขาโตกันแล้วเขาก็อยากจะเลือก วิถีชีวิตของเขาอะไรที่เมืองไทยแหละเขาไม่มาอยู่หรอกต่างประเทศนะคะไม่รู้ว่าครั้งนี้จะเป็นยังไงนะแต่ก็ลองถามดูแต่เดี๋ยวจะลองถามหลายๆคนคนไหนมี มีคนที่แนะนำคนทำวีซ่าคนทำวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ ว่าเป็นยังไงแต่ก่อนสมัยป้าโมนาทำเองวีซ่าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมคู่มั่นน่ะป้าโมนาทำครั้งครั้งเดียวครั้งแรกก็ผ่านเลยนะ ป้าโมนาไม่ต้องทำครั้งครั้งที่สองครั้งที่สามเลยครั้งเดียวผ่านแล้วป้าโมนาก็มาอยู่มาแต่งเลยด้วย ครั้งแรกมาอยู่แล้วมาแต่งเลยด้วยผ่านทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ตอนนี้ทำไมเรามาอยู่ที่นี่เป็นสิบสิบปีแล้วเราก็อยากจะใช้สิทธิ์ใช้โอกาสว่าเชิญมาเชิญญาติเชิญลูก ลูกในสายเลือดเราด้วยนะ มาเยี่ยมเยียนเรา ที่เวลาอย่างนี้เราไม่ให้เราแต่ที่เวลาคนอื่นเขาโอ้ยทำวีซ่ามามาเที่ยวพอมาเที่ยวแล้วก็แอบทำงาน แอบทำงานเสร็จปั๊บก็อยากอยู่ต่อหาผัวเลยค่ะ ผัวดีๆก็ดีไปแต่บางคนผัวซื้อเนาะก็มีเนาะ ก็อย่างหลายๆคนที่ว่าเห็นข่าวอะนะ อยากอยู่อยากทำ ก็ก็วาสนาเขาดีอะเนาะวาสนาเราไม่ดีอีกแหละพูดแล้วก็น้อยใจพี่น้อง น้อยใจจริงๆด้วยเนี่ยอยากให้ลูกมา ป้าโมนาอยากให้ลูกมาในวันพิเศษของป้าโมนาก็คือห้าสิบปีป้าโมนาไม่เคยจัดงานเลี้ยงอะไรเลยสำหรับป้าโมนาน่ะ พอจะจัดพอเราอยากให้ลูกมาก็มาเป็นซะอย่างนี้นะคะ คนไหนมีคำแนะนำเขียนมาบอกบ้างเด้อ จะส่งข้อความไปปรึกษานะคะจะส่งข้อความไปปรึกษานะคะเนาะคลิปนี้ก็ยาวอีกแล้วขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าโมนานะคะ ชีวิตในต่างแดนเนาะวันนี้อากาศแย่อากาศไม่ดีเลย นะคะ ขอบคุณจ้าป้าโมนาจะถึงที่ทำงานแล้วสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย